สวัสดีจ้า ยายทิพย์มาอีกแล้ว ยายทิพย์พาเข้าสวนมาอีกแล้ว พาทุกคนมาดูผลไม้จ้า มาดูว่าพี่น้องจะรู้จักหรือเปล่า บางคนก็จะรู้จัก บางคนก็ไม่รู้จักหรอกจ้ะ นี่จ้า บ้านพี่น้องเรียกอะไรเอ่ย บ้านทุกคนเรียกลูกอะไรจ้า มีไหม แถวบ้านมีไหม จ้ะ ลูกเขาอยู่บนต้นนู่นจ้ะ
สวัสดีครับผม
ลูกใหญ่ๆ จ้ะ รับประทานได้นะคะ แต่ต้องเอาไปทำให้สุกก่อนจ้า นี่จ้ะทุกคน อันนี้ต้นของเขาค่ะ เนี่ยต้นของเขา ทุกคนเคยเห็นไหม เคยมีไหม แถวบ้านมีไหมคะ เอาไปทำขนมหวานอร่อยมากเลย นี่จ้ะ ลูกใหญ่ๆ ลูกเขาใหญ่กว่านี้นะคะ เอาไปเชื่อมทำมันเหมือนมันเชื่อมนะจ๊ะ เนื้อเขาจะอร่อยมากเลย อันนี้ใบของเขา นู่นคือต้นของเขาจ้ะทุกคน นี่ต้นของเขา นี่ต้นของเขาจ้า กิ่งนี้มีสองลูก ลูกหนึ่งใบก็ปิดไว้อยู่ตรงนู้น ใหญ่มากเลยค่ะ ผิวเขาจะเหมือนขนุนจ้ะทุกคน ค่ะ จ้ะ ลูกของเขา แสงตะวันส่อง นี่ลูกของเขาจ้า บ้านทุกคนมีไหมเอ่ย รับประทานได้นะคะ ทุกคนรู้จักไหมคะว่านี่คือลูกอะไร เอาไปทำขนมหวานไปเชื่อมอร่อยมากเลยจ้า แม่ค้าเขาก็ชอบทำขายนะคะทุกคน เอามาฝาก เอามาให้ดูจ้า ใครรู้จักก็เม้นบอกยายทิพย์ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า